โดนครับ โดนครับ เป็นไงได้เพิ่งออกมาเหรอ
ได้สามตัวแล้วนะ
ได้เหยื่ออะไรอ่ะ ไหนดูดิตัวไหนตัวนี้เหรอ โอ้โหมันสุดยอดขนาดนั้นเลยอ่ะกี่ตัวสามตัว
จะปล่อยทิ้งอ่ะมันตัวประมาณประมาณนี้แหละ
ผมโดนกัดสามรอบมัดไม่อยู่
เฮ้ย
นี่ต้องพยายามอีกนิด ได้สามตัวแล้วโอ้ยสุดยอดหมายไหนเนี่ย
ขี่ไปเรื่อย
เราไปเรื่อยๆเลย
แต่บ้านน้าอยู่แถวนี้นะ
นู่นอยู่ใส่น้อยนู่น
ไกลๆ
<laughs> โดนครับ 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 โดน
บ๊อบสายใหญ่เลย
ให้พอดีเลย โดนใสสวยด้วยเป็นไง กระดี่มีเสียง มาผู้ใช้ใช้ถ่ายคลิปเลย <laughs> นี่ นี่ครับกระดี่มีเสียงเป็นไงทุกคน นู่นดู เป็นไงบ้าง
ได้สามตัวแล้วครับ
<laughs> เป็นไงได้สามตัวน้าเพิ่งมาไงน้าเพิ่งมาไงโอเคฝากด้วยตัวนี้กระดี่มีเสียงสีเขียวโอเคครับ